Paula style ทำง่ายกินแซ่บจะทำอะไรเอ่ยกับกล้วยงอมๆอันนี้นะคะพอล่าจะทอดชุบแป้งทอดนะคะเหมือนกับอ่า banana fritter นะคะนะคะ เดี๋ยวพอล่าผสมแป้งเสร็จเรียบร้อยก็จะมาทอดให้เห็นเลยนะคะ กล้วยปอกเปลือกออกมาก็จะเป็นแบบนี้ กล้วยต้องสุกงอมนะเพื่อนถึงจะอร่อยเนาะกล้วยถึงจะหวานนะคะทำไมพอล่ามีกล้วยสุกงอมบ่อยพักนี้ เวลาซื้อมาเยอะทานไม่ทันเนาะเพื่อนนะนะคะนี่ค่ะ แกะเรียบร้อยก็ออกมาเป็นแบบนี้เดี๋ยวชุบแป้งนะคะ แล้วก็ทอดนะคะเพื่อน ตอนนี้น้ำมันก็เดือดนะร้อนเต็มที่แล้วพอล่าก็ชุบแป้งทอดกล้วยก่อนนะคะ เพื่อนตอนนี้กล้วยก็สุกแล้วนะคะ แป้งเหลืองแล้วพอล่าก็จะตักนะคะ นะคะสีสันน่าทานไหมคะ Ice cream vanilla นะคะ อาจจะไม่สวยงามนะเพื่อนไม่ใช่มืออาชีพนะคะ <laughs> ทำสไตล์เราเนาะแต่อยู่ร้านอาหารก็แพงนะเพื่อนออเดอร์อ่ะไม่ใช่ถูกๆนะคะ นี่ก็ได้ไอศครีมล้อมบานาน่าเลยนะเพื่อน <laughs> พอล่าก็จะมาแต่งเนาะด้วยช็อกโกแลตนะคะ สีสันสวยงามนะเพิ่มสีสันนะคะเพื่อน ตามใจชอบนะคะ แล้วก็ใส่วิปเปอร์ครีมนะคะ ตามใจชอบนะคะ ออกมาหน้าตาเป็นยังไงคะเพื่อน น่าทานไหมคะ ค่ะเพื่อนนะคะ กล้วยทอดไอศครีมนะคะ ช็อกโกแลต แล้วก็วิปเปอร์ครีมนะคะ ออกมาหน้าตาเป็นไงคะ สีสันน่าทานไหมคะเพื่อน มือสมัครเล่นนะคะ กล้วยทอดกับสีเหลืองหอมหอมค่ะเพื่อนนะคะ อันนี้เป็นไอเดียของคุณพ่อบ้านนะคะ เขาบอกให้ทำ <laughs> พอล่าก็เลยลองทำค่ะเพื่อนนะคะ ออกมาก็นะคะ มือสมัครเล่นก็น่าอร่อยนะคะเพื่อน เดี๋ยวพอล่าก็จะไปทานเลยนะคะ เพื่อนของหวานเล่นๆนะคะ วันนี้กับบรรยากาศเย็นๆนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพอล่านะคะ Please subscribe like share if you like my video ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอล่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ มามามาทานไอศครีมด้วยกันกับกล้วยทอดนะคะ เพื่อนภาษาง่ายๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ